ตอนนี้เราเตรียมตัวจะไปร้านขนมหายากยุค 90 กัน นี่แล้วเราก็จะไปส่งพี่เกลซื้ออะไรนะพี่เกล
ซื้อซันสุ
โอ้ซันสุพี่เกลนะพี่เกลชอบมากๆเลยซันสุเนี่ย ไป
ไปกัน
กันเลย นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราก็ใกล้ถึงร้านขนมแล้วนะ นี่ไปเลยนั่นพี่เกลเลือกแล้วไปกันน้องอลิน นี่ พี่เกลเลือกแล้วนะทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปดูบ้างว่าเราจะได้อะไร นี่มีขนมเยอะแยะเลยนะ นี่ ซื้ออะไรคะพ่อ
นี่ลูกตา
โอ้ยเยลลี่ลูกตา นี่
สตรอเบอรี่ครับ
มีเยลลี่ผลไม้ก็มีนะ
สตรอเบอรี่ไหม หน้าหนาวแล้ว
สวยไหม เทศกาลผลไม้แล้ว นี่นะคะทุกคนนี่มีขนมปี๊บสมัยก่อนนะมีน้องๆคนไหนเคยกินบ้างขนมปี๊บเยอะแยะเลยทุกคนนี่เขาเรียกอะไรเย
โอ้ นี่เขาเรียกอะไรแม่
ลลี่กรอบ
นี่ถุงนึง
เอานี้ด้วยเหรอ
ครับ
โหจะกินหมดไหมเนี่ย
กินหมด
ไป แน่
โอ
นี่นะทุกคนหมึกกรุบหมึกกรอบนะ
้ นี่เขาคล้ายๆไมโลเนาะ
เยอะแยะเลย ใช่คล้ายๆไมโลเลย
นี่อันนึง อ๋อได้
ใช่ นี่มีอะไรบ้าง ขนมเยอะแยะเลย
ไข่ไหมอลินชอบไหม เขาเรียกไข่อะไรอ่ะ
ไข่ช็อกโกแลต
คล้ายๆเหมือนในเซเว่นเนาะ
ไข่ช็อกโกแลตใช่ไหมทุกคนเนี่ย
น่าจะใช่ คล้ายๆเหมือนในเซเว่น
ใช่ นี่ นี่นะทุกคน
เลือดน้อย
น่ากินไหมพี่เกล
อันนี้แต่ก่อนซื้อแต่ของเล่น
<laughs> พี่เกลนะเมื่อก่อนนะต้องซื้อทุกวันวันละ1 ลูกนะที่เซเว่นน่ะ
แต่ก่อนก็คือแพงมาก
ใช่เมื่อก่อนแพงมากที่อยู่ในเซเว่นนะ นี่แม่เกดเลือกของนะคะทุกคน <laughs> <laughs> พอๆกันเลยนะแม่เกด
อันนี้น่าสนเนาะเนื้อเยอะมากเลยถ่ายคลิปน่าจะดีอุ้ย130 บาท อ๋อมันเป็นน้ำ
นี่นะทุกคนนี่ เนี่ยเห็นไหม น่ารักมาก ลูกอมรูปรถนะ นี่ อลินชอบไหม
ลินได้ยินลินตุ๊กตา
โอ้ยได้เยลลี่ลูกตา น้องอลินได้เยลลี่ลูกตานะ นี
ยัง
่ เยลลี่เยอะแยะเลย นี่ทุกคน มอลลี่ มอลลี่ นี่ เราก็ได้ของขนมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ พี่เกลได้ซันสู่สมใจแล้วนะจ๊ะ นี่อลินก็ได้ขนมเยอะแยะเลยไปตอนนี้ภารกิจมาซื้อขนมยุค 90 ของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ